สวัสดีครับ ผมธงชัยปีศาจเป็นเมืองลาวครับ วันนี้มาหนึ่งคณะรถทัวร์ครับห้ามมองกล้องนะครับโชเฟอร์ครับผมตอนนี้อยู่ใน
กำลังขึ้น
เอ่ย
S3
S3
S3 คืออะไร
S3 ค่ะที่ภูทับเบิกเราจะขึ้นไปที่ภูนะคะ
ภูทับเบิกนะ
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห
ครับ
สวยงาม แล้วก็
ท้าทาย
หวาดเสียว
แล้วก็เวียนหัว
ท้าทาย
แล้วก็เวียนหัว เราจะขึ้นไปดูว่าจะมีอะไรมั่งอยู่ข้างบนนะคะ
เราจะไปถึงยอด
เราอาจจะไปถึงยอดใช่
ไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู
แล้วจะได้เห็นอีก
ครับผม
ตอนนี้กำลังขึ้น S3 S4 S5 ตาม step โรงเรียนของเราเลย
ใช่ เนี่ยจะรู้ว่าการขึ้น TDS นี่ มันต้องเจอสิ่งที่หวาดเสียวนะ มันขึ้นมาสบายไม่ได้ดิ ผ่านมาเมื่อกี้นี่ S3 แล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปคือ
S3
S4 แล้วนะ
รถจะค่อยๆคลานไปเพราะว่าทางจะ
ครับเนี่ย โอ้โห
เสียวมาก
ต้องใส่เกียร์แบบสุดยอดเลย
ค่ะ
เนี่ย เรามีเยอะแยะเลยครับเนี่ย เราจะขึ้นไปข้างบนเขาภูทับเบิก แล้วไปวัดยังก็ซื้อวัดยังเนี่ย
ผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อนแก้วก็คือขึ้นผาซ่อนแก้วก่อนเป็นบ่นี่
จ้ะ
โอ้โห
นี่เอสอะไร
เนี่ยต่อไปนี่ S4 นะ เมื่อกี้ขึ้นมา S3 แต่ว่านี้ยังไม่เห็นไป S4
ทางค่ะ
แบบหนึ่งครับ
ไร่สตรอเบอรี่เยอะ
โอ้โห นี่เป็นไร่สตรอเบอรี่
มันจะเป็นไร่สตรอเบอรี่
ไร่สตรอเบอรี่ เขาขายสตรอเบอรี่ครับถนน
ใช่
ว้าบรรยากาศข้างๆถนน
นู่นส่องลงข้างล่าง
โอ้ยสวยสวยงามมาก โอ้โห
เนี่ยมอไซค์แม่
ส่องขึ้นข้างบนบนเขา
มอไซค์เนี่ยกำลังฮักกันใหม่ๆได้เนี่ย
แม่นอยู่ดอก คือสิคบกันมาถึงเดือนนี่แหละ
กลัวมอไซค์ขึ้นมามอไซค์มากเลย
มันต้องมอไซค์ลูกสูบใหญ่ๆ
ครับตอนนี้เราไปเที่ยวกันเนาะในภาพนี้ก็จะเจอกันที่ YouTube ครับทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกัน
เดียวกัน
ครับ เนี่ยสนุกสนาน ไม่ต้องซีเรียสมาก
ถ้าขึ้นกับวันอาทิตย์ก็ขึ้นได้
อันนี้ได้อยู่หรอกกลางวันเนี่ยถ้ากลางคืนเนี่ยเว้ยเวียนหัวแต่ S แหลก2 S แล้ว อันนี้พอไหวอยู่ อันนี้อะไรนี่ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดทำไมไม่เป็นอย่างนั้น
ข้าวโพดมันเริ่มเหลืองแล้วอ่ะ
<laughs>
มันแห้งแล้งลงไปซื้อปุ๋ยไม่ไหว
ปลูกได้หินบ่ โอ้โหเนี่ยบรรยากาศครับบรรยากาศ
เราจะต้องเอา 633มาขึ้นที่ภูด้วยนะถึงจะได้
เนี่ยบอสขึ้นมาสูงเลยนี่
ลืมเอา 633มา
เราขึ้นเขามาสูงเลย
ประหยัด
ถนนนี่มันถอดแต่ภูทับเบิกไปหรือว่าไม่มีต่อไปจังหวัดอื่นไหนเลยนี่
ก็ไปถึงแค่ภูทับเบิกค่ะไปถึง
อ๋อเนี่ย S4 S4 ไหมเนี่ย S4 นะเนี่ย S4 นี่ไป S4 โอ้โหเพิ่งรู้นะว่าคอร์สเรามันมีอยู่นี่หมดเลย
คอร์สเราที่นี่คือถ้าใครจะขึ้น President แล้วต้องมาขึ้นคอร์สตรงนี้ก่อน
ใช่มันต้องผ่านคอร์สนี่ก่อน
ใช่แล้วมันถึงจะ
มันต้องมาเสียวก่อน
เออฮะ
ต้องมาเสียวก่อน
ใครสนใจนั่งทำโปรนะคะผมจะ
<laughs>
ใช่
จัดมา
เออ
ใช่เดี๋ยวเพชรเมืองช้างจะทำโปรมาเที่ยวภูทับเบิก
บอก พา
เยี่ยม
มาเสียวจะพามานอนเสียว
มานอนเต็นท์หนึ่งวัน
โอ้โหรถแบบมองไม่เห็นกันเลยนี่เนาะ จุดพักรถ
ค่ะ
พักรถ
ไม่โปอีก
ไร่สตรอเบอรี่
50 เมตรนึกว่าจุดพักตรงนี้ไม่พักทำไมตรงนี้
สวนดอกเซียนบานภูทับเบิก
ถึงแล้วอะไรเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไร่สตรอเบอรี่
ไร่สตรอเบอรี่
ตรงนี้เออพักได้
โอ้โห อ๋อมีถ่ายรูป
ตรงนี้ก็วิวนี่ก็สวยนะ
เขาชมวิว
เขาปลูกในหน้าผาเลยถ้าเราลง
อืม
ลูกเขาอยู่กันแบบ
เราน่าจะลงไป
ไหลทาง
ถ่ายรูป
แล้วยังมีเยอะอยู่ตอนกลับ
ยังมีเยอะอยู่เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อน
ให้ปลดเสียวก่อน
เออพ้นเสียว
อืมกดเสียวก่อน
เนี่ยให้ดู ให้พี่น้องดูเส้นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับเอาแค่15นาทีพอเพราะว่า ยังมีเยอะแยะเลยข้างบน ครับเรายังมีเยอะแยะข้างบนจะได้ถ่ายวิดีโอแล้วก็
กางเกง
ถ่ายภาพนิ่งต้องหาที่ชาร์จด้วย
เราหยุด
นี่เบิ่งกันนั่นชาร์จโทรศัพท์
นู่นน้องเอดูข้างล่างเขาจัดอย่างสวยเลยเนาะ
อยู่ในกระเป๋าหนึ่งไง
มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อาจารย์
เป็นที่ถ่ายรูปนะข้างล่างเห็นไหมนั่นน่ะ นั่น
โอ้โหสูงมาแล้วพุ่น
ในเขาข้างล่าง
ปาด
ที่ถ่ายรูป
กระเป๋าเดี๋ยวนอกไปเนี่ย
เป็นไร่สตรอเบอรี่
กระเป๋าเกียร์แหละกระเป๋าเกียร์แหละ มันมี power bank อยู่ฮะ
เพราะเขาออกแล้ว
เอาไปใส่ไปนี่ เอามาให้พี่บ่
ยื่นไปเจ้าเลย
ดูบ้านเมืองเขาทำเขาก็แก๊กๆก็น่าอยู่นะ
คือบ่มี บ่มี
โอ้มีนะก็เลยเอาออก
โอ้ บ่เห็นว่ะ
มีบอก
บ่เห็นบ่เห็น
หาอะไร
ที่ชา
ลงได้
กี่ผ่านมา S4 นะครับ
เอา
ยังเหลือ 2S เห็นอาจารย์บิ๊กบอกว่ามี 6S ผลดิ
บ่อยู่นี่อยู่นี่ลืม
อาจารย์บิ๊กว่ามี 6S แต่เพิ่งมา 2S เอ้ย 4S แล้ว
อันนี้
4S แล้ว ต่อไปก็คือ S5 นะครับต่อไป S5
ยังไม่ถึง
ต้อง
เขาค้อเลย
เอาเขาค้อก็ไปทางเดียวกันนี่บ่
ทางเดียวกัน
อ๋อต้องผ่านเขาค้อก่อนบ่
อันนั้นเป็นเขาอะไรวะเนี่ย
อาชีโอ้ชื่อว่าคือคนจีนเนี่ยอาสีอาสี มันเป็นสีเนาะสี
ตอนนี้เขาจะเป็นในกลุ่มของพวกชาวเขาใช่ไหม
ชั่วโมง
อืมชาวม้งเหมือนกับประเพณีใหม่ปีใหม่ม้ง
ปีใหม่ม้งอ่ะเราเนี่ยค่ะ
อันนี้ถึงภาคเหนือหรือยังนี่เป็นภาคเหนือบ่
อืมในกลุ่มของภาคเหนือ
เนี่ยไปอยู่ภาคเหนือบ่นี่
ใช่ใช่เพชรบูรณ์
จ้ะ
อ้าว
ก็ภาคเหนือเลย
ภาคเหนือแล้วบ่นี่
จ้ะ
เย่ผมมาถึงภาคเหนือประเทศไทยแล้ว
เขตเหนือ
ฮ่ามาถึงเหนือประเทศไทยแล้วไม่เคยไปจักเถื่อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขตภาคเหนือ
เออ เดี๋ยวต่อไปไปภาคเหนือจริงๆนี่มันยังไม่ทันเคยไปภาคเหนือกำลังมาครั้งแรก เหนือไทยเหนือลาวใช่ไหมไปหยากคือกันวะ
อันนี้เขตแดนเขา
เนาะเหนือประเทศลาวก็ไปหยากแบบนี้แหละถนนโอ้ย
เราก็พอแล้ว
เออมันเหนือไทยดีแต่ถนนมันดีกว่าเนี่ยแต่ว่านี่แหละ
มีหมูดำด้วย
เดี๋ยวได้
นี่แหละทางไปแบบนี้แหละ S ไล่
ถนน น้อย
S จังซี่แหละ โอ้ย คำว่าภาคเหนือก็คือว่าไปยากโดด
จะอ้วกจะเลี่ยนนะ
พอกินมันจะอ้วกกันนี่
โอ้ยอย่าจะพูดบ่อยเรื่องนั้น
เริ่มจะพุ่งแล้ว
<laughs> ถ้านั้นมันจะอ้วกถ้าในพวกเอาไว้
อีก
นั่นเตี้ยนะ
6 กิโลไปถึงทางแยกภูทับเบิก
อ๋อเป็นภูทับเบิก
อีก6 กิโล
ครับ
มันจะมีแยกไปเขาค้อกับภูทับเบิกไม่ใช่เขาค้อต้องไป แต่มันไปหากันได้
อันนี้ก็สตรอเบอรี่อีกฝั่งนี้ก็มีเยี่ยมชมสตรอเบอรี่
เชื่อมกัน
ฮัลโหล
โอ้โหขึ้นภูเขา เป็นผาเนาะเป็นผาสวยๆครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าเมื่อวานนี้ที่เราเดินทางไปสอบ เรามดคำเลยเนาะ
อันนั้นเขาปลูกอะไรวะ
อาจจะมียังอยู่ร้อยเอ็ดอยู่เลยที่พัฒนาอุบลครับ ส่งมาเมื่อตะกี้นี้
เออเดี๋ยวเบิ่ง เออเบิ่งก่อน
บ้านเขาปลูกเอียงๆตามดินนะเจ๊นะ
บอก ว่ากำลังขึ้นภูอยู่
ใช่คือวิถีชีวิตของเขามันเป็นแบบ ซับซ้อนแล้วก็เป็นพวกเขาหลายเขา
เขาเฮ็ดถนนนี่ก็บ่แม่นสิง่ายมันต้องวัดต้องนั่นเนาะ
เขาปลูกไอ้นั่นน่ะเขาปลูก
ต้องยากเด้เขาใส่พลาดนิดนึงก็บ่ได้เนาะ
ไอ้คะน้าไอ้เขาปลูกผัก
เออ
เขาจะปลูกแครอทอะโวคาโดข้างบนเขาอะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เอาไปขาย
ลอยฟ้า
ขายถูกๆอะเจ๊
เนี่ยข้างบนเนี่ยสตรอเบอรี่ป่ะ
ชาวเขาเขาจะไม่ได้ลงไปนะ
อืม
เขาไม่มีทางลงไป
ค่ะเฮีย อืม ก็ถึงที่ทำงานเนาะถึงที่ทำนั่นแหละ นะ
โอ้โห วันนี้เรามาเข้าคอร์สเพิ่งผ่าน S4 เอง พี่เพียงขวัญพี่ฝันกำลังเพิ่งเนี่ยต่อไปครับวันนี้เราก็มา
ถึง
เข้าคอร์ส S5 กันแล้วนะ
จ้ะ
ต่อไปก็เข้าสู่ S5 นะครับเนี่ย S5
พวกเราจะทะลุไป S6
S5 <laughs> แล้วนะแล้วเราก็ทะลุ S6 ที่หลักสูตรที่สอนทีมงานเนี่ยธรรมดาเพราะว่าคณะครูนี่ผ่าน S6 กันหมดเลย นักเรียนเอา S5 พอไม่ต้องยาก <laughs> คณะครูผ่าน S6 มา โอ้โห สุดยอดจังเลย โอ้ยหูอือแล้วไปเนาะ
กลืนน้ำลาย
คือน้ำลายปุ๊บเลยสว่างมาอีกที ป๊าดตัว ข้างบน จุดชมวิวอีกแล้วป๊าดตัวขึ้นไปภาพยิ่งจะสวย
สิ่งต้องตรวจสอบก็ คือน้ำมันเครื่องล้อเบรกที่จะขึ้นภูเนี่ยต่อไป
เนี่ยป๊าดตัวขนาดนี้มันยังเป็นหมอกอยู่
มองดูข้างล่าง
สุดยอดเลยเนาะสวย
ปูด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 สวยจังเลย
มอง
เนี่ย
S6
ถึง S6 แล้วโอ้โหเรามาถึง S6
กมที่ 16แล้วอ่ะ
เรามาถึง S6 แล้วนะ เนี่ยบอกเลยว่าคณะครูเรียน S6 หมดเลย เยี่ยมมาก
ถ้าเธอยังไม่จบ S6 เธอจะไปขึ้น S ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องผ่าน S6 ก่อน
เธอต้องมานี้ก่อน
เออ
นู่นบนภูเขาเห็นไหมหนุ่นเขาสร้างอะไร
อืมใช่
เออนั่นแหละสวยเหมือนโอ้ย สงสัยเป็นเต็นท์เนอะเขาเซาเต็นท์นอนบ่
อืม เช่าเต็นท์แหละนอนดีกว่า
อืม
นอนสนุกดีนะ
อืม
ตื่นเต้น
เช่าเต็นท์นอนเช่าเต็นท์
โรงแรมเรานอนจนเบื่อแล้วไง
อืมเบื่อแล้ว คนญี่ปุ่นที่มาตอนนั้นเขาบอกว่าฉันไม่ต้องการนอนโรงแรมหรูๆฉันไม่ต้องการนอนบ้านฉันต้องการนอนอะไรก็ได้ที่แบบพวกเธอคิดว่ามันแบบ เขาหาอย่างนั้นเลยนะ
อืม
อืมคือเขาบอกว่าที่นอนหรูที่โรงแรมที่อะไรพวกเขาผ่านมาหมดแล้วไง
แม่นอยู่ดอก
อืม
หนูก็ยังชอบเลย
เขาอยากอยู่ในสถานที่ที่คิด
โอ้
ไปหาเพื่อนหาญาติน่ะ
ว่าอืม
อะ
หนูชอบนอนแบบลำบากลำบากหนู
อืม
โค้ง
อืมความลำบากของพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชอบแบบ
โค้ง
เขา
โค้งเป็นตาย้าน
ปูเสื่อนอนง่ายๆอะไรไม่ต้องให้ไปยุ่งยากอะไรหรอก
คนญี่ปุ่นน่ะ
นู่นนะเขาอ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเต็นท์มันพับได้ใส่กระเป๋าเล็กๆได้นะเนาะ ติดโยนใส่รถไว้ตลอดเลยต่อไปเนี้ยเราจะ
โอ้ ทำไมจะพับไม่ได้ล่ะเจ๊เต็นท์น่ะ
มีมันมีเต็นท์แบบว่าโยนขึ้นแล้วมันกลางเลยอ่ะเรามีอยู่อย่างนั้นกลม
แต่ว่าเวลาพับไปยากยากบ่คือตอนซื้อเนาะ
ๆแมนเออ
ตอนซื้อใครเนี่ยบ่ตอนซื้อใส่แล้วเทื่อนึงเอาเขาบ่ได้ <laughs> มันตอนเขาพับมาแรกๆเขามีนั่นใส่ข้างแน่ว่าตอนเขาไปใส่เทื่อนึงแล้วเอาเขาขึ้นบ่เป็น
เอาว่าเขาสิ
โอ้
มัดเลย
มีเต็นท์ติดรถไว้อยู่ดอก
เนี่ยโอ้โหจนจะเป็นไร่ไร่
เสื่อเขาผ่าคลุมค่ะ
เนี่ยสวยข้างบนนี่สวยเป็นบ้าน
เขานอนเต็นท์กัน
บ้านใหม่สวยๆเลยมา
นั่นน่ะเต็นท์เขากางไว้เนี่ย
อืม
นู่นข้างบนเห็นไหมบนเขาหนุนเต็นท์นะเจ๊
น่ะมีแต่เต็นท์เต็มหมดเลยเนี่ยเต็นท์ข้างบน
อืมใช่
โอ้โหกลางคืนคือสิหนาวคักเนาะ
อืม
ฟิวบอกว่านอนแค่200-300เองในหน้านี้ทำไมแพงจัง อ๋อ 700นอนได้5
อ่ะ
คน ถ้าอันเล็กก็200-300แล้ว
อืม
แม่สตรอเบอรี่เขาแม้ปีนไปผาเลยแต่ที่ไปไต่
อืม เนาะ สตรอเบอรี่
แต่เราไม่มีผ้าห่มมาที่นอน
บรรยากาศสวยงามมาก
เขามีผ้าห่มให้
อิงฟ้า
ปกติมีผ้าห่มติดรถมาแล้วทำไมวันนี้ไม่เอามา มันอะไรก็รีบเร่งไปหมดเลย
เจ๊เอาของหนูก็ได้หนูมีความอบอุ่น
เออใช่มันต้องแบ่งความอุ่นสู่เพื่อนฝูงมั่ง อย่าเอาไปแต่ตัวเองหลายมันร้อนมี
<laughs>
ไม่หนูว่าเจ๊ไปนอนกับหนูดีกว่า
สองคน <laughs> บอ
โอ้โห
บ้านเล็กๆเขาก็ทำนะ ห้องเดียวทำนอน พวกชาวเขาเผ่าม้งนะ
เนี่ยเต็นท์ข้างบน
เขาไม่ได้ลงไปข้างล่างนะ
เขาทำเป็นน้ำสตรอเบอรี่ขาย
อืม
เขา
แล้วเจ๊ทำเป็นตัว
อืมใช่ใช่
ไม่ได้ลงไปข้างล่างนะเขาไม่มีตังลงไปพวกจนๆเขาอยู่แต่บนเขา
อืม อืม
มีอะไรก็กินอันนั้นปลูกผักปลูกอะไรกิน
อืมใช่อืม
ผิวเขาสวยมากเลย
ส่วนใหญ่เขากินแต่อาหารที่ดีๆเลยนะ
จ้ะผลไม้อะไรอย่าง
อืมผลไม้พวกผักพวกอะไรเงี้ยหมู
จ้ะ เขามานั่งขายของอ่ะเจ๊ผิวเขาสวยมากเลย
อืมแล้วพวกนี้จะผิวขาว
ชาวเขา
ที่ฝันเขาขึ้นมาอยู่บนสันเขาปี
สวยมากอู
เขาเรีย้กว่าคน ถ้าพวกเราเขาก็เรียกว่าคนอะไรนะคนลุ่มเหรอ คนดอยคือคนลุ่มอืม
คนดอยพวกอยู่แต่บนดอยไม่ได้ลงล่าง
คนดอย โอ้โห
เพราะมัน